สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมวิศวะบ้าบอล วันนี้ก็มาในกรณีของบอลโลกอีกเช่นเคยนะครับซึ่งคืนนี้จะเป็นนัดสุดท้ายของฟุตบอลโลกปี 2022 แล้วนะครับ โดยวันนี้ตามเวลาบ้านเราก็ประมาณ 4 ทุ่มนะครับจะมีการชิงแชมป์โลกกันระหว่าง อาร์เจนตินาของลิโอเนลเมสซี่นะครับแล้วก็ ฝรั่งเศสของประธานเป้นะครับ โดยเมื่อคืนก็มีการชิงที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ที่ได้ที่ 3 ในบอลโลกก็คือโครเอเชียนะครับสามารถชนะโมร็อกโกไป2-1นะครับ โดยรวมเกมเมื่อคืนถือเป็นเกมที่สนุกมากนะครับ จริงๆโมร็อกโกนี่เขาก็ตั้งใจเล่นเต็มที่นะครับเพื่อที่ เขาจะได้เป็นที่ 3 เป็นเหมือนสร้างประวัติศาสตร์ให้แก่ทีมชาติของเขาด้วยนะครับ แต่โครเอเชียเขาก็ไม่ยอมนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นปีสุดท้ายของนักเตะผู้เล่น อันทรงคุณค่าระดับโลกหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นลูก้าโมดริชอะไรอย่างนี้ เปริซิชอย่างนี้ครับโควาซิชนี่ก็ไม่แน่เหมือนกัน ล็อบเล่นนี่ก็น่าจะเลิกเล่นในปีนี้ปีสุดท้ายนะครับ ก็คือผลสุดท้ายโครเอเชียนี่แทบจะไม่เหลือตัวที่จะสามารถ เข้ามาลึกได้ขนาดนี้แล้วนะครับเว้นแต่ว่าเขาจะมีตัวดาวรุ่งเก่งๆเกิดขึ้นมากมายอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติโครเอเชียนะครับอย่างน้อยก็ได้เหรียญทองแดงไปนะครับ ส่วนสำหรับโมร็อกโกนี่ก็น่าเสียดายแต่ก็ไม่ต้องเสียใจหรอกครับเป็น สร้างประวัติศาสตร์จากทีมแอฟริกานะครับที่สามารถเข้ารอบลึกได้ถึงขนาดนี้นะครับ ในส่วนของนัดชิงแชมป์คืนนี้นะครับอาร์เจนตินาก็น่าจะเป็นชุดเดิมนะครับ ชุดที่เล่นเข้ารอบลึกมาเป็นชุดใหญ่มาตลอดเลย ส่วนฝรั่งเศสนะครับตอนนี้อาจจะมีปัญหานิดหน่อย เบนเซม่านี่ก็ต้องรอลุ้นว่าจะหายเจ็บดีสามารถลงเล่นได้หรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้ก็ ยังมีชื่อในทีมชาตินะครับถึงจะบาดเจ็บแล้วก็ตอนนี้เรอัลมาดริดเขาก็อนุญาตให้มาร่วมแคมป์ทีมชาติได้แล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าสามารถ ลงเล่นได้หรือเปล่านะครับในนัดชิง ส่วน กองกลางตัวจริงนะครับลาบิโอนแล้วก็ โคนาเต้นะครับเซนเตอร์ ก็มีอาการป่วย มีไข้เล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่แน่ใจจะสามารถลงได้หรือเปล่านะครับ บอลโลกปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีสุดท้ายแล้วนะครับของลิโอเนลเมสซี่ถ้าใจผมจริงๆผมก็อยากให้เขาได้เหมือนกันนะก็คือเหมือนเป็น ชีวิตค้าแข้งเขาก็จะ perfect เลยแหละครับได้มาทุกแชมป์ละ แต่ใจนึงก็ไม่ค่อยอยากจะให้ได้เท่าไหร่ละครับไอ้พวกดาวรุ่งอาร์เจนแต่ละตัวในบางทีผมมองว่ามันไม่ค่อยมีน้ำใจนักกีฬาเท่าไหร่ ส่วนทางด้านฝรั่งเศสปีสุดท้ายก็น่าจะเป็นปีสุดท้ายของ ชิลูแล้วนะครับ และอองตวนกรีซมันน์นี่ก็มีอายุเยอะแล้วเหมือนกันก็น่าจะเป็นปีสุดท้ายเช่นกันนะครับส่วนท่านประธานเป้นี่เล่นได้อีกนานเลยครับ ถ้าถามผมว่า ผมเชียร์ทีมไหนผมเชียร์ฝรั่งเศสนะครับ แต่ผลสุดท้ายก็ไม่แน่นอนละครับ เพราะว่ามันเป็น ทีมใหญ่ทั้งสองทีมครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เขามีการแซวกันเล่นๆนะครับ คือถ้าอาร์เจนได้แชมป์โลกนี่ เมสซี่อาจจะโดนไล่ออกจากทีมปารีสนะครับ <laughs> แฟนบอลเขาหยอกกัน ก็คืนนี้อย่าลืมเชียร์แล้วกันครับ ฟุตบอลโลก นัดสุดท้ายแล้วนะครับ ตามเวลา ไทยก็ 4 ทุ่มตรงนะครับ มารอชมรอเชียร์กันว่าผลสุดท้ายแล้วทีมที่จะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2022 ปีนี้จะเป็นใครนะครับ ระหว่างอาร์เจนตินาและฝรั่งเศสนะครับ คืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลมีการเตะฟุตบอล friendly นะครับ เป็นนัดกระชับมิตรเจอกับ AC มิลานนะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลชนะไป 4-1 นะครับ โดยในนัดนี้นั้น ดาร์วินนูนเยสทำไป 2 ประตูนะครับ ก็เหมือนเป็นการช่วยเรียกความมั่นใจกลับคืนมานะครับ แต่ในนัดนี้ที่เด่นๆที่สุดคงหนีไม่พ้นเด็กเจ้าหนูดาวรุ่งอายุ 17 ปีนะครับ ที่ชื่อว่าเบนด็อกนะครับ ซึ่งในนัดนี้เจ้าหนูเบนด็อกนี่เล่นในตำแหน่งแบ็คขวานะครับ ซึ่งโอ้โหเล่นจี๊ดจ๊าดมากเลยกระชากบอลแต่ละที สามารถจ่ายให้นูเยสยิงได้ลูกหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าหนูวัย 17 ปีรายนี้นะครับ ก็ถูกเปลี่ยนตัวแทนโมเมดซาร่าลงมาในนาทีท้ายๆแล้วนะครับ แต่ภายในเวลาที่เขาลงมาเพียงไม่กี่นาทีนี้สามารถ สร้างความน่าตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ ทำให้เจเก้นคล็อปนั้นมีรอยยิ้มได้เลยนะครับ ก็คือเด็กคนนี้นี่มีแววจริงๆ โดยปกติเจ้าหนูเบนดกนี่เขาเล่นได้ทั้งฟูลแบ็กแล้วก็วิงแบ็กนะครับ แล้วก็ <coughs> ปีกด้วยอะไรเงี้ยนะ นัดนี้ที่ดูผมมองว่าเขาเล่นประมาณปีกนะครับ หรือไม่ก็ประมาณ แทนซาร่าก็น่าจะเป็นกองหน้ากึ่งปีกอะไรประมาณนี้ครับ ยังไงเพื่อนๆก็มาคอยเอาใจช่วย แล้วก็ตามดูฟอร์มของเจ้าหนูเบนโดกกันด้วยนะครับ ว่าจะ ไปถึงฝั่งฝันในทีมสโมสรลิเวอร์พูลหรือไม่นะครับ ผมขอพูดเกี่ยวกับฮาคิมเซเยสหน่อยนะครับ เป็นข่าวสั้นๆนะ ฮาคิมเซเยสนี่เป็นผู้เล่นที่น่ายกย่องมากเลยนะครับ เป็นผู้เล่นโมร็อกโก เป็นปีกที่พาทีมเข้ามาในรอบลึกๆ ก็คือเป็นเดอะแบกกับอัมราแบตเหมือนกันนะครับ ฮาคิมเซเยสนั้นเป็นนักเตะที่ไม่เคยรับเงินค่าตอบแทนจากทีมชาติโมร็อกโกเลยนะครับ ซึ่งเงินที่ได้ จากการเตะทีมชาติในแต่ละครั้งนี่เขาก็ส่งไปบริจาคให้ ที่ประเทศบ้านเกิดของตัวเองนะครับ เป็นศูนย์บริจาคแก่ผู้ยากไร้นะครับ ซึ่งก็เป็นนักเตะที่น่าชื่นชมเหมือนกันนะครับ ตอนนี้มีกองกลางมากมายที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจนะครับ ซึ่งหลักๆก็คือ เจ้าหนูจูดเบลลิงแฮมกองกลางประเทศอังกฤษนะครับ ที่ปัจจุบันเล่นให้ดอร์ทมุนด์เนาะ แล้วก็มีอัมราแบตนะครับ กองกลางโมร็อกโกที่ปัจจุบันเล่นให้ฟิออเรนติน่านะครับ แล้วก็มีเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับ กองกลางอาร์เจนตินาที่ปัจจุบันเล่นให้ เบนฟิก้านะครับ 3ผู้เล่นนี้น่าจะเป็นผู้เล่นที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจมากที่สุด แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ครับ ก็ต้องรอช่วงมกราอีกทีครับ ว่ามันเป็น ช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็มารอเชียร์รอชมกันว่า ใครจะได้มาใส่ชุดลิเวอร์พูลนะครับ เพราะลิเวอร์พูลก็มี เพดานของค่าเหนื่อยนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามกรานี่จะได้อัดฉีดเงินซื้อขายนักเตะเท่าไหร่นะครับ ทั้งที่ได้เงินมากมายนะครับ ได้รองแชมป์นู่นรองแชมป์นี่เนี่ยมันควรจะได้เงินตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ก็ไม่รู้เงินหายไปไหนหมด บางทีก็เริ่มเบื่อเบื่อแล้วเหมือนกันนะครับ กับเจ้าของสโมสรที่ไม่ค่อย ทุ่มเทเพื่อทีม 100% อะไรขนาดนี้ วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากมีข่าวไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากใครมีคำแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะนำไปพัฒนาคลิปให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ ส่วนบอลโลกนะครับ ก็คือคืนนี้เป็นนัดสุดท้ายแล้ว เป็นนัดชิงแชมป์บอลโลกที่อาร์เจนพบฝรั่งเศส 2 ทุ่มของเวลาบ้านเรานะครับ ผมย้ำหลายๆรอบหน่อย จะได้ไม่ลืมกัน ก็มารอชมรอเชียร์อาร์เจนตินากันด้วยนะครับเพื่อนๆ คือเหมือนเป็นการ จบอาชีพค้าแข้งของเมสซี่ได้อย่างสวยหรูนะครับ ถ้าได้แชมป์ฟุตบอลโลกในครั้งนี้ แล้วก็มาเชียร์ฝรั่งเศสกันด้วยนะครับ ในอีก ครึ่งหนึ่งของกองเชียร์เนาะ เพราะว่าฝรั่งเศสนี่ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับ เพราะยังไงทางฝั่งฝรั่งเศสก็มีโคนาเต้นะครับ เด็ก นักเตะของลิเวอร์พูลนะครับ อย่างน้อยก็ถือเป็นหนึ่งในนักเตะลิเวอร์พูลที่ได้ถือ ถ้วยแชมป์บอลโลกนะครับ ถ้าฝรั่งเศสได้แชมป์โลกในคืนนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ กับผมวิศวะบ้าบอล